สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ เราเปลี่ยนสไตล์ใหม่เนาะ จากที่คุยกันว่าเดิมผมจัดรายการวิทยุ ชื่อรายการคุยกับหมอบวรก็ง่ายๆ ไม่เรื่องเยอะ แต่พอมาถ่ายคลิปเนี่ยมันเกร็งครับ มันเรื่องเยอะจะต้องนั่นต้องนี่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องที่น่าสนใจ คือว่าผมรับพนักงานมาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ จะมากับโรค ก็คือป่วยมาแล้วก็มาทำงานนะครับ คือผู้ใหญ่นะครับ อายุมาก อายุตั้งแต่50 กว่าเนี่ย จนถึง60 กว่าเนี่ยไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ค่อยมีใครรับเท่าไหร่นะครับ เพราะสูงวัย ทางผมก็ไม่ค่อยอยากได้หรอกครับ แต่ว่าก็สงสารนะครับ ก็ช่วยรับไว้ พอรับไว้ก็เนี่ยครับ มันก็ มาเพราะป่วยนะครับ ก็รักษา ทางหมอแผนไทยบอกว่า ผู้หญิงจะป่วยเพราะเลือด ผู้ชายจะป่วยเพราะลม นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะแต่ละเคสแต่ละเคส แล้วผมจะอธิบายว่า เคสอย่างเงี้ย เกิดจากอะไรควรจะรักษาอะไร แล้วนี่ก็คือของจริงคือรักษาแล้ว ผลจากการรักษาแล้วดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ
ดิฉัน นางกาญจนาสงอักษรค่ะ เป็นพนักงานที่นี่ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เข้ามาทำงานที่นี่ก็มีอาการเหมือนชอบ ปวดเอวปวดหลัง ตึงตามบั้นเอวค่ะ แล้วก็ตามน่องปวดหมดเลย แล้วก็มีคล้ายๆเหมือนว่า ลมในช่องท้อง ลมในช่องท้องเยอะ แล้วก็ก่อนมีประจำเดือนนะคะ ก่อนมีประจำเดือนก็จะเหมือนว่าแบบ ปวดข้อเท้า ปวดตามไหล่ แล้วก็ทีนี้พอประจำเดือนมา เริ่มมา มันก็จะหายไปอาการเหล่านั้นมันก็จะไม่เป็น แต่ว่า มันจะเริ่มเพลียเพลียเหมือนกับว่า เราไม่อยากทำอะไรเราเหมือนกับว่าเรา อยากนอนอย่างเดียว แล้วก็จะเป็นสิวด้วย เป็นสิวเยอะมาก แล้วก็ทีนี้ไปซื้อเจลตามร้านต่างๆ เจลเอามาทามาแต้ม 2-3 วันมันก็ยุบ มันก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าดีขึ้น แต่ว่าคือหลังจากนั้นน่ะ มันก็กลับมาเป็นเยอะเยอะอีก แล้วก็ไปหาร้านยาอีก เภสัชก็บอกว่าเป็นเหมือนถ้าเป็นที่คางมันก็จะเป็นสิวฮอร์โมน พอนี้เขาจัดยามาให้จัดยาแบบเหมือนยาฆ่าเชื้อต่างๆมาให้กิน ก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ว่าพอสักพักก็กลับมาเป็นเยอะอีก เยอะมากจนแบบเป็นหนองเป็น หน้าเยิ้มหน้ามันไปหมดเลย แล้วก็ ทีนี้ก็รู้สึก เครียด เครียดในแบบ หน้าเราไม่สวยแล้วอะ ทีนี้ก็ ตัดสินใจ ไปเดินไปคุยกับคุณหมอว่า เรื่องเป็นสิวเนี่ย ทำยังไงเราเหมือนว่าเรา เนื้อตัวเราไม่ค่อยสบายเลยเหมือน ไม่สบายตัวค่ะแล้วทีนี้ก็ คุณหมอก็จัดยามาให้ แล้วก็พอสักพักก็จะดีก็ดีขึ้นไม่มีสิว แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่เป็นเหมือนกับว่า ช่วงตอนกลางคืนน่ะ เราเหมือน นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
นอนไม่ค่อยหลับ
ไวทองเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อ่า
แล้วก็ต้องลุกขึ้นเดินเวลากลางคืนเหมือนคนแบบ มันร้อนร้อนรุ่มรุ่มอ่ะ แล้วทีนี้ก็ไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หมอก็จัดยามาให้
แต่นี่ของคุณเปรี้ยวเนี่ยนะครับชื่อเล่นก็ชื่อเปรี้ยวคุณกัญจนาเนี่ยก็ มาทำการโรงงานเนี่ย ก็ รุ่นแรกๆเลยนะครับเป็นพนักงานคน รุ่นแรกๆเป็นวัดระฆังรุ่นหนึ่งเลย นะครับก็มาทำงานตอนนั้นก็อายุยังน้อยเนาะ
ค่ะ
30 กว่าไหม
37
ก็30 กว่า ก็มา แต่นี้เอาทีละเรื่องนะครับก็คือไอ้เรื่องสิวเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับฮอร์โมนนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าที่เขาบอกเป็นที่คางที่เป็นเพราะฮอร์โมนที่จริงที่คางเนี่ยมันอยู่ตรงเส้นสุมนาเป็นเส้นหัวใจ นะครับก็ตรงที่เล่าอาการว่าที่เล่ามาใกล้เคียงกับเป็น เส้นหัวใจไม่ค่อยดี นะครับแต่ว่าการรักษาอย่างเงี้ย ก็จะให้กินยาอะไรอ่ะ
ยา204 401แล้วก็407ตอนนั้นรักษาสิว
406ยังไม่กินดีเหรอ
406มา
ช่วงหลัง
หลังจากกิน407ไอ้401ไปแล้ว
เหตุผลของคุณเปรี้ยวเนี่ย หลักๆก็คือขับพิษขับเสมหะ407นี่ก็ขับนะครับเสมหะจากเลือด401นี่ก็ขับเสมหะจากมดลูกก็ขับจากเลือดด้วยเช่นกันนะครับที่จริงมันมีช่วงหนึ่งที่บอกว่าวาบเนี่ยน่าจะเป็นช่วงวัยทอง40กว่าก็ต้องกิน513ปรับ
ใช่ 513กับ
นะครับตอนนี้ไอ้ตัว 407กับ401เนี่ยมันรักษาถ้าประจำเดือนดีเลือดดีเนี่ยมันก็จะดีเอง
3
นะครับแล้วก็มาสุดท้ายก็ มารักษาด้วย น้ำเหลือง ถ้าน้ำเหลืองดีเนี่ยพวกบวม พวกแผลเปื่อยพวกสิวอะไรพวกนี้มันจะหายไปเอง นะครับ อย่างของคุณเปรี้ยวที่จริงๆเป็นคนไม่ป่วยอะไรนะเพียงแต่ว่ามันมากเกินไป ก็คือเสมหะมากเกินไปถ้าเสมหะมากเกินไปเนี่ยมันก็เกิดจาก 2-3 อย่างอย่างที่คุณเปรี้ยวบอกว่าเวลาประจำเดือนมาปวดเมื่อยเนี่ย ทางแผนโบราณเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้ามาแล้วปวดพอหายประจำเดือนมาแล้วหรือหมดแล้วเนี่ยหายปวดเนี่ยเขาเรียกว่าปกติโทษ ก็คือทำโทษเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าว่าก่อนจะมาเนี่ย ปกติ แต่พอมีประจำเดือนแล้วถึงจะผิดปกติอันนี้เรียกว่าทุจริตโทษ ถ้าปกติโทษที่มาจาก5ฐานนะครับ มีจากขั้วดีมีจากหัวใจมีจากผิวหนังมีจากอะไรเงี้ยครับของคุณเกี้ยวเนี่ยมาจากกระดูก เลยทำให้เกิดปวดเมื่อยเส้นเอ็นตึง ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องกินยาอะไรก็หายเองนะครับแต่ว่าเรื่องสิวเนี่ยน่าจะเกิดมาจากอาหาร1นะครับ2พฤติกรรม ก็คือนอนดึกเนี่ยเป็นแน่ แต่นี่อาหารที่กินเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นไขมันนะถ้ากินพวกเกลือมากก็เป็นเหมือนกัน กินน้ำตาลมากนี่ตัวเปื่อยเลย สิวจะมากับน้ำตาลเพราะที่เขาบอกกินช็อกโกแลตมากจะเป็นสิวอ่ะคือน้ำตาล มันสูง นะแต่ว่าข้อดีคือมันกินช็อกโกแลตเนี่ยมันกระตุ้นสมองบำรุงสมองอะไรเงี้ยครับแต่มันก็ข้อเสียคือความหวานของมันเนี่ยมันทำให้เป็นเนื้องอก แต่เป็นส่วนเกินเช่นเนื้องอกสิวฝ้าเฟ้ออะไรเงี้ยมันจะมาจากน้ำตาลทั้งนั้น นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังที่มาเป็นตัวอย่างเนี่ยคือเห็นไหมครับทุกคนป่วยมาจากเลือดหมดเลยและผมก็ไม่ทำอะไรนะครับมีส่วนหนึ่งก็คือบำรุงเลือด ส่วนหนึ่งก็คือขับของเสียออกจากเลือดอย่างของคุณเปรี้ยวนี่เป็นเคสที่ขับของเสียออกจากเลือดแทบจะไม่ค่อยบำรุงเลยนะ บำรุงแล้วก็รักษาน้ำเหลืองบำรุงน้ำเหลืองเป็นหลักแค่นี้เองครับ คนเราไม่ได้ป่วยอะไรมากนะครับไปกินอะไรที่มันเกินมากเกินไปมันก็ป่วย นะครับหรือว่าใช้พฤติกรรมที่ผิดๆเช่นไม่นอนอย่างเงี้ยครับ แล้วแทนที่ไม่นอนแล้วแทนจะแก้ไขคือคนเราแปลกนะครับ คือหิวข้าวก็กินข้าว ง่วงก็นอนแต่นี่คือง่วงไปกินกาแฟไม่ให้ง่วง นะ <laughs> แล้วก็หิวข้าว ก็แทนที่จะกินข้าวก็ไปกินขนมเพื่อแก้หิวเพราะว่าจะลดน้ำหนักอะไรของเขาไม่รู้เนี่ยคือทำอะไรที่มันไม่ตามธรรมชาติมันก็เลยป่วยของคุณเปรี้ยวนี้ เดาว่าจะเกิดจากเกลือ ที่เหตุผลที่ผมเดาจากเกลือเพราะว่าสัมภาษณ์แล้วเป็นคนพื้นเพ คนกระบี่ อยู่กับทะเลมาตลอดนะน่าจะกินอาหารทะเลเยอะมาก นะครับแล้วเกินมากเกินที่ร่างกายจะขับทันก็เลยป่วยแต่นี้พอห่างมา แล้วมันก็ติดมาที่นี่ นะครับแต่ว่าถ้ากินต่อเนื่องอาจจะไม่ป่วยก็ได้นะเพราะอยู่จาก กระบี่แล้วมาพัทลุงไม่ได้กินอาหารทะเลก็อาจจะร่างกายมันก็เคยได้รับตั้งแต่เด็กๆมาพอโตขึ้นมันหยุด
ใช่ ตอนอยู่ที่นู่นอ่ะไม่เคยเป็นสิวเลย พอแบบย้ายถิ่นมาที่นี่
แสดงว่าตอนนี้กินเกลือดี พอจะมาอยู่เนี่ยขาดเกลือ <laughs> ก็เลยป่วยเพราะว่าร่างกายมันชินแต่เด็กๆไงเหมือนคนอีสานคนเหนือกินข้าวเหนียวเนี่ยเขากินแล้วแข็งแรงแต่คนไม่เคยกินข้าวเหนียวมากๆเนี่ยคนใต้คนภาคกลางเนี่ยกินมากๆท้องผูกถ่ายไม่ออก คือมันไม่ชิน นะครับของคุณเปรี้ยวก็ไม่มีอะไรก็คือเอาของเสียออกจากเลือดก็หายขอบคุณมากนะสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ติดตามและกระดิ่งค่ะ
ฝากแชร์เรื่องราวดีๆ สุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะคะ